กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 33 จัดกิจกรรม พัฒนา 1 คลอง 2 ถนน แลนด์มาร์ค สถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ บ้านหัวฝาย เฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 89 พรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 33 นำโดย พันเอกยศศักดิ์บรรเทา ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 33 สำนักงานพัฒนาภาค 3 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้นำกำลังพลของหน่วย นำเครื่องจักรหนัก รถแบ็คโฮจำนวน 2 คัน ร่วมกับนายแสงล่าจันตะ ผู้ใหญ่บ้าน บ้านหัวฝาย หมู่ที่ 2 ตำบลพระธาตุผาแดง อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก และนางวีรวรรณเด่นรุ่ง ประธานสภา องค์การบริหารส่วนตำบลพระธาตุผาแดง และตัวแทนชุดรักษาความปลอดภัยประจำหมู่บ้าน ชรบ เจ้าหน้าที่อาสาสมัครสาธารณสุข อสม ร่วมจัดกิจกรรม ปรับปรุงภูมิทัศน์ พัฒนา 1 คลอง 2 ถนน เพื่อใช้เป็นเส้นทางคมนาคมริมคลอง ถนนสายสุขภาพ ถือเป็นแลนด์มาร์ค สถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ ของพี่น้องบ้านหัวฝาย เพื่อรณรงค์ให้ประชาชนและเยาวชนในพื้นที่ มีใจรักบ้านเกิด สนองนโยบายรัฐบาล อยู่บ้านเพื่อชาติ ไม่ออกนอกพื้นที่ เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 และเพื่อน้อมเกล้าเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในวันที่ 12 สิงหาคมของทุกปี เป็นวันแม่แห่งชาติ โดยจะออกหน่วยพัฒนาขุดลอกคูคลอง เนรมิตสภาพน้ำดำให้เป็นน้ำใสสะอาด สร้างถนนกว้าง 3 เมตร ทั้งสองฝั่งคลองไปโดยรอบหมู่บ้าน